ต้องน้อยนะสาม
งงมากเลย
ยกชนะโคตรเยอะ
มึงชนะมึงไม่ได้นับไม่ได้มึงถอย
ยกสี่ออกไปถอย
บอกว่าจะถอย นี่มึงเขาบอกว่ามึงถอยมึงไปถอย
นั่นแหละ เสียดาย
เขายอมแล้วยกสามเขายอมแล้วนะล็อกคอหายแล้ว ยกสามเขายอมแล้ว
มวยผมก็ชนะ
ใช่ครับยกสามก็ชนะ
ยกสามนะ
ยกสองชนะ
อ่ะยกสี่เอาแบบแพ้
นิดเดียว
ยกห้าไป ตัวโอ้
สูสีเสียเขาเลย
เมื่อกี้เสร็จแล้วเสกแขกว่าอะไรพวกนี้
สูสีเสร็จ
สวัสดีครับน้องน้ำเป็นไงบ้างครับ เซ็งเนาะแบบนี้เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ใจครับ
ผมยกนี้มั่นใจไหม
ยกสาม โอ้ไม่มีใครให้ถอย
สามยกห้าเรามั่นใจเราได้
บอกตั้งเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปต่อยเหมือนยกสาม
ไม่เห็นเรา
ยกสี่
กองเชียร์เราเพียบเลยวันนี้มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยไหมครับ
พอนี่
แต่ต้นเนี่ยที่มันเป็น
ถอย
ที่ไม่ถอย